วันนี้เอาดอก นางแย้มมาฝากกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดอก พอดีถ่ายตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวย ใบอาจจะเหี่ยวไปหน่อย แต่ว่าดอกเขาสวยอยู่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เนี่ยค่ะ คล้ายๆดอกมะลิเหมือนกันนะคะ สวยจริงๆค่ะ ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอดี อันนี้ น้ำตอนบ่ายเขาก็จะเริ่ม นั่นไปนิดนึง นะคะ อันนี้มองจากต้นสูงอยู่ค่ะ สูงพอสมควรเหมือนกันค่ะ แต่ก็สวยงามนะคะ เนี่ยต้นของเขามีหลายต้นอยู่ค่ะ